สวัสดีครับ พบกันในช่วงตอนบ่ายครับ ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้พามาชม พวงหยกสีส้ม ครับ สวยงามมากกำลังออกดอก เป็นพวงใหญ่ เหมือนกับ คือดอกจานเนาะ คืออย่างก็ดอกจัน ทองกาว คล้ายๆกับทองกาว เป็นพวง ปกติเขาไม่ให้เข้า คำว่า only สำหรับ พารามอเตอร์ นักท่องเที่ยวพารามอเตอร์ อันนี้เราก็แอบเข้ามา ดู สวยครับ เป็นพวง ถ้าเป็นสีเขียวนะเขาเรียกพวงหยก พวงหยก แต่นี้เป็นสีส้ม แต่จะเรียกว่าพวงหยกไหมก็ไม่แน่ใจครับ ทำซุ้มไว้ ดอกบานเต็มเลย ปกติเขาไม่ให้เข้าครับตรงนี้ส่วนนี้ เพราะเป็น คนเข้ามาแล้วจะ มาจับ มันจะทำให้ดอกช้ำ นี่ครับ ก็ทำไปซุ้มให้ ดอก ปีนี้ดอกไม่เยอะครับ ที่อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ก่อนถึงวัดสลีศรีบ้านเด่น ซุ้มพวงหยก แต่เป็นพวงหยกสีส้ม สวยครับ ตัวไกลๆก็เหมือนดอกจาน ทองกาว แต่ถ้าเป็นพวงหยกจะเป็นสีเขียวนะ แต่นี่สีส้มไม่รู้เขาเรียกว่าพวงหยกไหม ครับ ที่อำเภอแตง